ครับเครื่องรับธนบัตรตัวนี้นะครับเป็น บี วี สองศูนย์ นะครับที่ลูกค้าส่งมาอัพนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับสำหรับบอร์ดกับโครงนะครับ ทางร้านก็ถอดทำความสะอาดให้นะครับทั้งโครงและบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาอัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็จะเอามา test กับแบงค์ ยี่สิบโพลิเมอร์นะครับแล้วก็แบงค์ยี่สิบ ธรรมดาด้วยนะครับ ก็มาดูว่า แบงค์ยี่สิบนะครับสิบแบงค์นะครับโพลิเมอร์เจ็ดธรรมดาสามนะครับนะครับยอดสองร้อยนะครับตรงครับ หลังจากนั้นก็จะ แบงค์ ห้าสิบให้ด้วยนะครับ สองแบงค์นะครับยอดก็จะเป็นสามร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเพิ่มด้วยแบงค์ร้อยนะครับสองแบงค์นะครับ นะครับยอดก็จะวิ่งขึ้นไปที่ห้าร้อยนะครับ โปรแกรม เจ สามเจ็ด นะครับเป็นโปรแกรมค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับสำหรับ บี วี สองศูนย์ ก็ ใครสนใจอยากอัปเดตกับทางร้าน Idea Service ก็ส่งมาได้นะครับ เบอร์ของร้านนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ช่อง YouTube Idea Service ครับ